สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ARIT ทันข่าวเที่ยง โดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ในวันนี้ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับเราเช่นเดิมค่ะ น้องมี่
ใช่แล้วค่ะ
น้องมี่สมศรีหวานชิดนาย และดิฉันพรพิมลภักดีวงศ์ธรรมนะคะ
ค่ะ
รับหน้าที่ดำเนินรายการมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆของสำนักวิทยาบริการนะคะ โดยครอบคลุมทั้งสามหน่วยงานค่ะ
ค่ะ
ได้แก่งานห้องสมุด งานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษา และงานศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะน้องมี่ โดยรายการของเราก็จะถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ
ค่ะ
Facebook Live ARIT of เอส เค
เอส เคอาร์ยู
เอส เคอาร์ ยู ค่ะ โดยจะออกอากาศในทุกๆวันอังคารนะคะน้องมี่ สำหรับวันนี้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่น้องมี่ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าวันนี้เราจะมีข่าวอะไรจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังและรับชมกันนะคะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะพี่มุ้ย
ค่ะ
อันนี้ก็ขอเชิญชวนนักศึกษานะคะ อาจารย์และก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเรานะคะ ร่วมสนุกกับกิจกรรม Amazon สองพันยี่สิบสอง Online Quest นะคะ กับฐานข้อมูล Amazon Management นะคะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ตอบคำถามถูกต้องครบ สาม ข้อนะคะ
ค่ะน้องมี่ค่ะ
พี่มุ้ยก็สามารถลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สาม รางวัลนะคะ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Apple AirPods สอง นะคะ พี่มุ้ย
ค่ะอันนี้มีหนึ่งรางวัลใช่ไหมคะน้องมี่
อันนี้ก็ ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง รางวัล แล้วก็ในส่วนของรางวัลที่สองนะคะ ก็จะเป็น Xiaomi เอ็ม ไอ ที วี Stick นะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งรางวัลเช่นกันค่ะพี่มุ้ย
อ่าค่ะ
แล้วก็รางวัลที่สามนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น Starbucks Gift Card นะคะพี่มุ้ย
ค่ะ
จำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะคะอันนี้ก็
ร้อยบาทสองรางวัลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะพี่มุ้ย
อ่าค่ะ อันนี้ก็จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าโดยสามารถที่จะ อ่า
สแกนคิว
เข้าอ่าสแกน
อาร์ Code ก็ได้
คิวอาร์
ค่ะพี่มุ้ย
Code หรือว่าร่วมสนุกได้ทางผ่านทางเว็บไซต์นะคะน้องมี่ emerald publishing dot typeform dot com นะคะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าแบนเนอร์ที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปทางหน้าเพจนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกท่านจะเข้าช่องทางไหนก็ได้เลยนะคะ เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะพี่มุ้ยอันนี้ก็มี
เยอะๆค่ะมาลุ้นรับของรางวัลกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มีรางวัลแจกให้นะคะ
อืมค่ะ อ่าต่อมานะคะ
ค่ะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักศึกษารหัสหกสองค่ะน้องมี่
ค่ะ
อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานภาษาอังกฤษนะคะอ่าก็
ค่ะ
จะต้องให้ดำเนินการดังนี้นะคะอันดับแรกก็คืออาจะต้องตรวจสอบสถานะของตัวเองผ่าน คิว อาร์ Code ก่อนนะคะแล้วก็เมื่อเราได้ตรวจสอบสถานะเรียบร้อยแล้วก็ให้ดำเนินการโดยมีการดำเนินการตามขั้นตอนทั้งสิ้นสามกรณีด้วยกันนะคะน้องมี่
ค่ะ ค่ะพี่มุ้ย
เริ่มกันที่ขั้นกรณีที่หนึ่งก่อนค่ะกรณีแรกก็คือกรณีที่นักศึกษา
กรณีแรกค่ะ
ที่ผ่านเกณฑ์การเข้าเรียนแต่ว่าไม่ไม่ผ่านการเข้าสอบนะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้นักศึกษาก็จะต้องทดสอบวัดระดับความสามารถภาษาอังกฤษโดยโปรแกรม English Discovery นะคะ
ค่ะ
ในหัวข้อ Assessment โดยให้เลือกที่ Placement Test นะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะอัน
ค่ะแล้วก็มาดูที่กรณีที่สองค่ะน้องมี่
ค่ะ
กรณีที่สองก็คือสำหรับนักศึกษาที่ผ่านการเข้าสอบแต่ว่าไม่ผ่านการเข้าเรียนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็ให้นักศึกษาเข้าใช้งานในบทเรียน ในหัวข้อ Course Completion นะคะน้องมี่ของแต่ละบทเรียนค่ะก็คืออันนี้จะต้องได้ร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องดำเนินการภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยค่ะ โดยแบ่งตามบทเรียนดังนี้นะคะนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็นักศึกษาภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจบริการนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ให้เข้าเรียนในบทเรียนหลักสูตร บี สอง ซี อี เอฟ อาร์ ค่ะน้องมี่ English นะคะจำนวน
ค่ะ
ยี่สิบบทค่ะแล้วก็ในส่วนของนักศึกษาสาขาวิชาอื่นๆนะคะก็ให้เข้าเรียนในบทเรียนหลักสูตร
ยี่สิบบทใช่แล้วค่ะ
บี หนึ่ง ซี อีเอฟ
ค่ะ
อาร์ English นะคะซึ่งก็มี ยี่สิบบทเช่นกันค่ะ
ยี่สิบบทเช่นกันใช่แล้วค่ะ มาดูกรณีที่สามค่ะพี่มุ้ยกรณีสุดท้ายนะคะสำหรับนักศึกษาที่ไม่ผ่านการเข้าสอบนะคะ
ค่ะ
และไม่ผ่านการเข้าเรียนค่ะพี่มุ้ยอันนี้น้องๆนักศึกษานะคะ
อ่าค่ะ
ต้องดำเนินการตามขั้นตอนทั้งกรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วก็ทางศูนย์ภาษาของเราก็จะดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ปรับสถานะในระบบให้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ในช่วงเดือนประมาณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มกราคม
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆนักศึกษาติดขัดหรือว่าอยากติดต่อสอบถาม ติดขัดหรือว่าติดข้องอะไรนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะพี่มุ้ยยังหน้าเพจของเรานะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ARIT of SKRU นะคะ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อมาที่ศูนย์ภาษาก็ได้ค่ะน้องมี่เบอร์โทรภายใน
ก็ได้ค่ะ
อ่าหนึ่งแปดเจ็ดห้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนิดนึงค่ะสำหรับการเข้าสู่ระบบโปรแกรม English Discovery นะคะ
ค่ะ
ที่ต้องอาใช้ username แล้วก็ password ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ username นะคะก็คือให้ใช้รหัสนักศึกษาค่ะ
ค่ะ
ส่วน password ก็ให้ใช้รหัสเดียวกับรหัสที่นักศึกษาใช้ดูเกรดของสำนักส่งเสริมงานทะเบียนค่ะ
วิชาการใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องมี่
อันนี้ก็อย่าลืมไปดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาคนใดที่ ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์
ค่ะ
ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ย้ำว่าเป็นนักศึกษารหัสหกสองค่ะ
หกสองค่ะ อันนี้ก็จะมีผลสำหรับการจบการศึกษาด้วยนะคะพี่มุ้ยเพราะว่า
อ่า ใช่ค่ะน้องมี่
เราจำเป็นที่จะต้อง มีพื้นฐานของทางด้านภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ภาษาอังกฤษ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ของเขานะคะ เดี๋ยวต่อกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมาเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบริการของทางห้องสมุดแล้วก็ศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะพี่มุ้ยเป็นบริการห้องคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับ
ค่ะ
น้องๆนักศึกษานะคะที่จะเข้ามาใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่ามาทำรายงานทำวิจัยกันนะคะอันนี้ก็
อ่าค่ะ ค่ะสืบค้นความรู้ต่างๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมีบริการห้องคอมพิวเตอร์ไว้บริการให้ น้องๆนักศึกษาทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของทางห้องสมุดนะคะ ก็จะให้บริการที่ชั้นหนึ่งนะคะพี่มุ้ยอาคารวิทยาบริการนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
เวลา แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่ศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะก็
แล้วก็จะมีให้น้องๆนักศึกษา ปริ้นงานฟรีค่ะพี่มุ้ยจำนวนหนึ่งร้อยหน้านะคะ
ค่ะ ต่อหนึ่งภาคเรียนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปริ้นฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะน้องๆก็ขอให้มาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาใช้บริการยังยังไม่ได้ใช้โควต้าของตัวเองนะคะบางคนก็ใช้ไปหมดแล้ว
ยังไม่ใช้เลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่ใช้นะคะ
ก็
ก็สามารถที่จะมาเข้าใช้บริการกันได้นะคะ เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้จะเห็นว่าจะมีน้องๆนักศึกษามาเข้าใช้บริการกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้องๆนักศึกษาบางคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ ว่าในการปริ้นงาน
ค่ะ
ก็คือบางคนเข้าใจว่า ถ้าหน้าหลัง
ค่ะ
หนึ่ง แผ่น
คิดเป็นหนึ่งแผ่นค่ะ
อ่าเขาเข้าใจว่าคิดเป็นหนึ่งแผ่นนะคะแต่ว่าแจ้งน้องๆตรงนี้เลยนะคะพี่มุ้ยว่าในการคิดว่ากี่แผ่นก็คือถ้าหน้าหลังก็เราคิดสองแผ่นอ่าหน้าหนึ่งแผ่นหลังหนึ่งแผ่นนะคะไม่ใช่ว่ารวบกระดาษหนึ่งแผ่น
ค่ะ สองแผ่นค่ะ ใช่ค่ะ คิดเป็นหนึ่งแผ่นไม่ใช่ค่ะอ่า
คือ อ่าไม่ใช่นะคะแต่ว่าในแบนเนอร์ที่เราประชาสัมพันธ์ไปเราก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะเป็นหนึ่งหน้า
ค่ะ
ต่อหน้านะคะ
จะได้เป็นที่เข้าใจกันอ่าค่ะ
หนึ่งร้อยหน้าใช่หนึ่งร้อยหน้าแล้วก็อีกนิดนึงค่ะพี่มุ้ยก็ยังเจอน้องๆนักศึกษาที่เข้าใจผิดเข้าใจว่าทาง ห้องคอมพิวเตอร์ของเราสามารถที่จะ
ค่ะ บริการ
ถ่ายเอกสารได้
ถ่ายสำเนาอ่า ค่ะ
อันนี้แจ้งน้องๆนักศึกษาไว้เลยนะคะว่า ของเราถ่ายเอกสารไม่ได้ใช่ค่ะไม่ได้ให้บริการถ่ายเอกสารนะคะของเราให้บริการปริ้นงานฟรีอย่างเดียวนะคะจากคอมพิวเตอร์
ไม่ได้ให้บริการค่ะ อย่างเดียวค่ะ ใช่ค่ะน้องเมย์อ่า
ใช่แล้วค่ะอันนี้แจ้งเพื่อทราบโดยทั่วกันนะคะถ้าใครที่ทราบแล้วก็ <laughs> บอกต่อให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะอย่าลืมที่จะบอกต่อกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะเกิดความ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจผิดกัน
เข้าใจผิด
คลาดเคลื่อนเดี๋ยวข้อมูลคลาดเคลื่อนนะคะนี่เราก็มาแจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้มาใช้บริการกันนะคะ อ่าต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์
ค่ะ
อ่า ถัดไปอันนี้ก็เป็นงานของวิทยาบริการของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือขอเชิญอาจารย์นักศึกษาและก็บุคลากรนะคะ มาใช้บริการสนับสนุนการวิจัยค่ะน้องมี่
ค่ะ
อ่า โดยสามารถที่จะ อ่า ทำการ คลิกเลือกวิ-อ่า บริการนี้นะคะ โดยผ่านทาง
ค่ะ
อ่า สามารถที่จะผ่านทางเว็บไซต์นะคะ arit dot skru dot ac dot th นะคะอันนี้ก็
ค่ะอันนี้เราก็จะมาแนะนำก่อนนะคะว่ามีบริการอะไรบ้างนะคะพี่มุ้ยเริ่มกันที่
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
บริการสืบค้นสารสนเทศนะคะอันนี้ก็สำหรับอาจารย์แล้วก็นักศึกษาปริญญาโทนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่สองค่ะพี่มุ้ย
อันที่สองก็คือบริการค้นหาตัวเล่มหนังสือนะคะน้องมี่ อันนี้ก็อย่างที่เราได้ประชาสัมพันธ์กันอยู่ตลอดมาค่ะก็เป็นบริการที่ยอดฮิตนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่ใครๆก็
ค่ะ
เข้ามาใช้ เพราะว่า ในการที่จะค้นหาเล่มหนังสือ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้บริการไม่ได้มาที่ทางห้องสมุดนะคะค่ะ
ห้องสมุดค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้บริการนี้ได้ค่ะ
ค่ะอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าอาจารย์อาจจะติด่
ค่ะ ใช
สอนติด ทำงานวิจัยอะไรเงี้ยค่ะพี่มุ้ยเราก็ยินดีที่จะบริการให้ท่านนะคะหรือว่าน้องๆนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่สามารถ มาค้นหาได้ด้วยตัวเองอันนี้ก็สามารถที่จะใช้บริการค้นหาตัวเล่มนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ อ่า ค่ะ โดยสามารถที่จะเข้าใช้งานผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า arit dot s k r u dot a c dot t h นะคะ หรือว่าจะใช้งานผ่านโดยการสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ได้เหมือนกันนะคะน้องมี่
ก็ได้ค่ะจากแบนเนอร์ที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปทางหน้าเพจนะคะ ARIT of SKRU นะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อีกอันนึงสำหรับบริการสนับสนุนการวิจัย อันนี้ก็จะเป็นอีกบริการหนึ่งก็คือบริการตรวจสอบการอ้างอิงและการเขียนบรรณานุกรมค่ะน้องมี่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำหรับอาจารย์และเจ้าหน้าที่ค่ะพี่มุ้ย อันนี้ก็อาจารย์ท่านใดหรือว่าเจ้าหน้าที่ท่านใดนะคะ
ค่ะ
ต้องการที่จะให้เราตรวจสอบการอ้างอิง แล้วก็การเขียนบรรณานุกรมนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ผ่านทางหน้าเพจก็ได้ค่ะพี่มุ้ยหลักๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ อาร์ ไอ ที ARIT of SKRU นะคะ หรือว่าจะติดต่อโดยตรงเลยก็ได้นะคะ
อืม
หนึ่งเจ็ดสามห้าก็ได้ค่ะพี่มุ้ยที่จุดบริการยืมคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะติดต่อไปที่สำนักงานก็ได้นะคะ หนึ่งเจ็ดสามเก้า
อ่า
นะคะ
ใช่ค่ะ อีกอันนึงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออีกอันนึงก็คือบริการยืมระหว่างห้องสมุดนะคะน้องมี่
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบริการของสำนักวิทยาบริการของเรานะคะสำหรับอาจารย์และก็นักศึกษาแล้วก็บุคลากรทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ที่จะได้สมมุติว่าอยากได้หนังสือต่างสถาบันค่ะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะไปค้นมาอาจจะที่เราไม่มีนะคะ
เราก็อ่าค่ะ
ก็แต่ว่าไปเจอของเอ่อของมวักทักษิณของมวลัยลักษณ์อะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ มทักษิณค่ะ
ก็สามารถที่จะแจ้งเราเข้ามาได้นะคะ ว่าท่านต้องการที่จะใช้หนังสือเล่มนี้
อ่าค่ะ
แต่ว่าอยู่ต่างพื้นที่นะคะเดี๋ยวทางเอ่อห้องสมุดของเราก็จะดำเนินการให้นะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะจะได้ดำเนินการนะคะ
ค่ะวันก่อนที่อาอาจารย์ได้แนะนำมานะคะในเรื่องของเกณฑ์ในการใช้
ใช้บริการ
บริการอันนี้เราก็ขอขอบคุณอาจารย์ท่านอาจารย์นะคะที่
อ่าค่ะ
ช่วยแนะนำมานะคะ ตอนนี้ก็เราก็ดำเนินการที่จะรวบรวมแล้วก็สรุปเป็นภาพรวมให้นะคะว่าเกณฑ์ในการยืมของแต่ละที่
มหาวิทยาลัยค่ะ
เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นหน้าเว็บไซต์ใช่ค่ะหน้าเว็บไซต์นะคะอันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้คำแนะนำมานะคะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะอ่าเป็นการอ่าเป็นการประชาสัมพันธ์อีกอันนึงนะคะน้องมี่ก็ขอเชิญน้องๆนักศึกษาค่ะต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องกันค่ะพี่มุ้ยต่อเนื่องกับที่เราแนะนำบริการเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงการปฐมนิเทศการใช้ห้องสมุดนะคะและอบรมเชิงปฏิบัติการการสืบค้นสารสนเทศค่ะพี่มุ้ย
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะอันนี้ก็จะในโครงการของเรานะคะก็จะแนะนำบริการและก็พื้นที่บริการของห้องสมุดนะคะน้องมี่
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะแนะนำการค้นหาหนังสือในห้องสมุดจากเว็บ โอ แพค นะคะแล้วก็แนะนำการติดตั้งแล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ARIS โอ แพค นะคะบนสมาร์ทโฟนเพื่อค้นหาหนังสือยืมหนังสือแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลการยืมทรัพยากรสารสนเทศนะคะน้องมี่อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในกิจกรรมของโครงการนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ รุ่นนะคะการรับสมัครอันนี้จะรับสมัครรุ่นละสามสิบคนค่ะน้องมี่
ค่ะ
โดยรับสมัครสี่รุ่นด้วยกันนะคะรุ่นที่หนึ่งก็ วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รุ่นที่สองในวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ
รุ่นที่สามนะคะในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและก็รุ่นที่สี่รุ่นสุดท้ายก็คือ วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสำหรับเวลาในการอบรมนะคะจะอบรมในเวลา
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะจะอบรมกันที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องสองศูนย์สองอาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ค่ะน้องมี่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่มุ้ยอันนี้ก็คือเราเอ่อวางไว้เป็นรุ่นนะคะรุ่นละละสามสิบคนนะคะแต่ว่าในกรณีที่อาจารย์ร้องขอมานะคะอาจจะเอ่อไม่ได้อยู่ในช่วงรุ่นนี้นะใช่ค่ะก็คือช่วงไหนก็ได้ที่อาจารย์อ่าสะดวก
ค่ะ ค่ะ เป็นไปตามกำหนดนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ยินดีอบรมให้ค่ะ
ที่จะให้น้องๆนักศึกษาอ่ามาเข้าร่วมอบรมนะคะเราก็ยินดีที่จะอ่าอบรมให้น้องๆนักศึกษานะคะอันนี้
ค่ะ
ร้องขอมาได้เลยค่ะพี่มุ้ยเพราะว่าเราจะมี บริการตัวนี้แปะไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ
ใช่ค่ะน้องมี่
ก็สามารถที่จะ จองเข้ามาได้นะคะว่าต้องการที่จะให้เราอบรมในวันและเวลาใดนะคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทางแบนเนอร์ประชาสัมพันธ์นะคะน้องมี่หรือว่าสแกน
ได้ค่ะได้
คิว อาร์ Code ค่ะ
ค่ะ
อ่า
หรือว่าจะเข้าทางหน้าเว็บก็ได้ค่ะพี่มุ้ยอันนี้แล้วแต่
ค่ะ
สะดวกเลยนะคะ ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมอบรมกันนะคะ อันนี้ สำหรับน้องๆปีหนึ่งก็ได้ค่ะพี่มุ้ยเพราะว่าจะได้รู้จักห้องสมุดของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะน้องมี่
แล้วก็รู้วิธี ในการสืบค้นหาหนังสือนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
จะได้รู้ว่าห้องสมุดของเราเมื่อเข้ามาแล้วมีมุมแล้วก็บรรยากาศเป็นอย่างไรด้วยนะคะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ก็อย่าลืมมา เข้าอบรมกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ทางเราก็พร้อมที่จะ ให้
อ่าจัดกิจกรรมอบรมให้ค่ะ
ความรู้ใช่แล้วค่ะ
อ่าต่อไปนะคะอันนี้ก็ขอเชิญชวนผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ
ค่ะ
มาใช้บริการการแจ้งเตือนข้อมูลของเรานะคะน้องมี่แจ้งแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารของห้องสมุดผ่านทาง ไลน์ Notify นะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ
โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยโทรศัพท์มือถือมาเพิ่มเพื่อนกับเราค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้ก็สามารถ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้ง ไลน์ Notify ตัวนี้ค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะอ่านคู่มือการติดตั้งได้นะคะ
ค่ะ
จากทาง หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ arit dot skru dot ac dot th นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ ไลน์ Notify ตัวนี้ค่ะพี่มุ้ยดีอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ดีก็คือดีก็คือ
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ใช้บริการสามารถที่จะรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารผ่านทางไลน์นี้ก็คือแจ้งเตือนในเรื่องของเตือนการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะคะน้องมี่
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ แจ้งเตือนหนังสือหาย
ค่ะ
แล้วก็แจ้งเตือนให้มารับทรัพยากรที่จองไว้ค่ะแล้วก็แจ้งเตือนทรัพยากรก่อนถึงกำหนดส่งค่ะอะไรอีกคะน้องมี่
ที่จองไว้ใช่แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็แจ้งเตือนทรัพยากรที่ถึงกำหนดส่งค่ะพี่มุ้ย
เยอะแยะเลย
และยังแจ้งเตือนทรัพยากรเมื่อเกินกำหนดส่งด้วยนะคะ
เชิญกำหนดส่ง ค่ะ
อันนี้ก็แจ้งเตือนทุก
ค่ะ
ทุก
ทุกทุกกรณีเลย
ทุก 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 อะไรนะคะ เขาว่า ทุกทางเลยนะคะพี่มุ้ย
<laughs>
ก็คือไม่ว่าจะก่อนหน้าหลัง
ค่ะ อ่า
อันนี้สำหรับใครที่แบบ
ค่ะ ป้องกันการลืมได้ดีค่ะค่ะ
อ่าลืมบ่อยอาจจะแบบ อ่าเรียนเยอะ
ยืมหนังสือไปแล้วอ่า
เรียนเยอะ อ่า ทำงานวิจัยเยอะ หรือว่าสอนเยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะ อ่า ติดตั้งไลน์ตัวนี้ไว้ได้เลยค่ะพี่มุ้ย
ค่ะมีประโยชน์มากๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ของพี่มี่ก็ติดตั้งค่ะ
<chuckles>
ที่ติดตั้งเพราะว่าขี้ลืมค่ะพี่มุ้ย <laughs> ก็เลย
ที่ลืมเดี๋ยวยืมไปแล้วเดี๋ยวจะโดนปรับนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องติดตั้ง ไลน์ Notify ตัวนี้นะคะ
ค่ะ <chuckles> สำหรับคู่มือการสมัครก็ตามลิงก์ที่แปะไว้ใช่ไหมคะน้องมี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าติดขัดประการใดอาจจะ
อ่า
สมัครไลน์ตัวนี้ไม่ได้ก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ยังหน้าเพจนะคะ ARIT of SKRU ค่ะ
ค่ะหรือว่าถ้าหากว่าเข้ามาที่จุดทางเข้าออกตรงนั้นก็สามารถใช้บริการได้ที่งานบริการยืมคืนนะคะสามารถสอบถามพี่ๆตรงนั้นได้เลยค่ะ
ก็ได้ค่ะพี่มุ้ย ใช่แล้วค่ะ ได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ ค่ะถัดไปค่ะน้องมี่
ค่ะ อันนี้ต่อกันด้วย แอปพลิเคชันดีๆ อีกตัวหนึ่งนะคะพี่มุ้ยของทางห้องสมุดของเรานะคะ เป็นแอปพลิเคชัน Elite OPAC นะคะ Elite OPAC ดียังไงคะพี่มุ้ย
ค่ะ
อันนี้ก็ดีค่ะ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ดียังไงอันนี้ก็คืออ่าสามารถที่จะติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือนะคะแท็บเล็ตหรือว่า อันนี้ก็คือเพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถที่จะใช้สำหรับสืบค้นหนังสือจองหนังสือหรือว่ายืมต่อหนังสือผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ค่ะน้องมี่
ค่ะ สืบค้นหนังสือได้ใช่ ใช่แล้วค่ะพี่มุ้ย ดีมากเลยค่ะตัวนี้แล้วก็ติดตั้งง่ายกว่าตัวไลน์นิดนึงค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ เหมือนเราโหลดเกมโหลดอะไรเลยค่ะ
อ่าค่ะ
ที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ
เหมือนเหมือนกับแอปพลิเคชันทั่วๆไปใช่ไหมคะน้องมี่
ใช่ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ
iOS ใช่ค่ะแต่ว่าจะต้องมี username แล้วก็ password สำหรับการเข้าใช้สำหรับการติดตั้งนะคะน้องมี่
ค่ะ ค่ะ การเข้าใช้งานค่ะ
โดยอ่าสำหรับการเข้าใช้งานโดยอาจารย์และก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ใช้เหมือนกับระบบการดูเงินเดือนระบบ
ค่ะ
เอ็ม ไอ เอสนะคะ
ค่ะ
เอ็ม ไอเอส
ค่ะเอ็ม ไอ เอส นะคะ
ค่ะส่วนนักศึกษาก็ใช้เหมือนกับระบบตรวจสอบผลการเรียนของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้การติดตั้งต้องทำยังไงบ้างคะน้องมี่
ติดตั้งง่ายมากเลยค่ะพี่มุ้ย เราก็แค่ไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ไป พิมพ์คำว่า Elite OPAC นะคะก็
ค่ะ
A L I S T O P A C นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ กดค้นหาไปเลยค่ะพี่มุ้ยพอกดไปแล้วนะคะมันก็
อ่าค่ะ ก็จะเจอแอปนี้
ใช่ค่ะ ก็จะเจอแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ ที่มีรูปหน้าต่างเป็นหนังสือ
ค่ะรูปแว่นขยาย
แล้วก็ มีแว่นขยายวางอยู่บนหนังสือนะคะสีฟ้าๆค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้บนมือถือของเราได้เลยค่ะ
ของเราเลยค่ะ อ่า
ง่ายดายมากค่ะพี่มุ้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์มากนะคะสำหรับผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ขอแนะนำเลยนะคะแอปพลิเคชัน ARIT OPAC นะคะ
ค่ะอ่าคงจะเป็นสุดท้ายแล้วนะคะข่าวนี้ค่ะปิดท้ายรายการแต่ว่าขอแจ้งช่องทางการติดต่อสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศกับผู้ใช้บริการนะคะน้องมี่
สุดท้ายปิดท้ายรายการเลยค่ะ ค่ะ
หน่วยงานของเราก็แบ่งออกเป็นสี่หน่วยด้วยกันนะคะมาเริ่มกันที่งานสำนักงานผู้อำนวยการค่ะเบอร์โทรภายในหนึ่งเจ็ดสามสี่หรือหนึ่งเจ็ดสามเก้านะคะแล้วก็เบอร์โทรภายนอกศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปดค่ะน้องมี่
ค่ะ ในส่วนของงานวิทยาบริการนะคะ หรือว่างานห้องสมุดนะคะ เบอร์ภายในนะคะ หนึ่งเจ็ดสามห้า และเบอร์ติดต่อภายนอกนะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ค่ะ
ค่ะและในส่วนของงานเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรภายในสองหนึ่งศูนย์ห้า สองหนึ่งศูนย์แปดและสองหนึ่งศูนย์เก้าค่ะเบอร์ติดต่อภายนอกศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปดค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ในส่วนของงานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะ หรือที่เรียกกันว่าศูนย์ภาษานะคะ เบอร์ติดต่อภายในนะคะ
ค่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดห้า และ หนึ่งแปดเจ็ดหก ค่ะ ส่วนเบอร์ติดต่อภายนอกนะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็สามารถที่จะติดตามเราได้ในทุกๆช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
arit dot skru dot ac dot th นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ Facebook ค่ะ YouTube
YouTube
แล้วก็ TikTok นะคะภายใต้ชื่อ ARIT of SKRU ค่ะน้องมี่
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ
ARIT Podcast ค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ
อันนี้ก็อย่าลืมติดตามเรากันได้เลยนะคะ
ค่ะเป็นช่องที่แนะนำหนังสือดีๆมีสาระนะคะที่มาอ่านให้กับท่านผู้ชมผู้อ่านผู้ฟังได้ติดตามได้รับฟังกันนะคะค่ะเวลาสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของเราในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะน้องมี่
ค่ะ ผู้ฟัง ได้รับฟังกันใช่ ใช่แล้วค่ะ
ขอขอบคุณ
เดี๋ยวเราจะปิดท้าย
ขอขอบคุณนะคะทีมงานเบื้องหลังพี่ปิยะมาส่งแล้วก็พี่กอบศักดิ์นนครค่ะแล้วก็จะปิดท้ายด้วยภาพแนะนำหนังสือซีไรต์นะคะน้องมี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเรามาปิดท้ายนี้กันเลยนะคะพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ